หลักเกณฑ์เงื่อนไขนะครับการเกิดสิทธิชราภาพต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า180 เดือนนะครับ ไม่ว่าระยะเวลา180 เดือนจะติดต่อกันหรือไม่ก็ตามนะต้องจ่ายนะครับให้ครบก่อน คือบางคนเนี่ยอาจจะจ่ายมา100 เดือนละนะครับ แล้วเดือนที่101เนี่ยดัน ตกงานไม่ได้จ่ายเงินสมทบหรือ เข้ากรณีการว่างงานหรือไปทำอย่างอื่นนะที่ไม่สามารถจ่ายเงินสมทบได้หรือลืมจ่ายอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่พอมากลับมาจ่ายเงินสมทบแล้ว รวมๆกันที่จ่ายมาครบ180 เดือนนะครับก็ถือว่ามีสิทธิ์ในเงื่อนไขกรณีชราภาพนี้นั่นเอง แล้วก็ต้องมีอายุครบ54 55 ปีบริบูรณ์มีอายุครบ55 ปีบริบูรณ์นะครับก็ได้ มีสิทธิ์นะครับ นะแล้วก็มีความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับผู้ประกันตนยังไม่สิ้นสุด ก็ไม่ได้นะเพราะนั้น3เงื่อนไขนี้จะทำให้เกิดสิทธิ์ กรณีบำนาญชราภาพเกิดขึ้นนะครับไม่ครบเงื่อนไขนี้นะครับสิทธิ์กรณีชราภาพจะไม่เกิดขึ้น เงื่อนไขการเกิดสิทธิ์กรณีบำเหน็จชราภาพนะครับแม้จะไม่เกิดสิทธิ์ บำนาญชราภาพแต่ก็อาจจะเกิดสิทธิ์บำเหน็จชราภาพได้ ถ้าจ่ายเงินสมทบมาไม่ครบ180 เดือนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงและเมื่อมีอายุครบ55 ปีบริบูรณ์หรือเป็นผู้ทุพพลภาพหรือถึงแก่ความตายสิทธิ์ บำเหน็จก็จะเกิดขึ้นนะครับ สิทธิ์บำนาญจะเกิดขึ้นเมื่อเข้าเงื่อนไขนี้สิทธิ์บำเหน็จจะเกิดขึ้นเมื่อเข้าเงื่อนไขนี้นะครับไม่งงนะครับ เรามาดูประโยชน์ทดแทนกรณีบำนาญกันดีกว่า นะครับ กรณีจ่ายเงินสมทบมาแล้วนะไม่น้อยกว่า180 เดือนมีสิทธิ์ได้รับเงิน สิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพเป็นรายเดือนนะครับในอัตราร้อยละ20นะครับของค่าจ้างเฉลี่ย60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง กรณีที่มีการจ่ายเงินสมทบมาเกิน180 เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราบำนาญชราภาพตามข้อ1นะ ขึ้นอีกในอัตราร้อยละ 1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุก 12 เดือนสำหรับระยะเวลาที่จ่ายเงินสมทบเกินกว่า180 เดือน ประโยชน์ทดแทนกรณีบำเหน็จนะครับเรามาดูบำเหน็จบ้างกรณีที่มีการจ่ายเงินสมทบต่ำกว่า12เดือนให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพมีจำนวนเท่ากับจำนวนเงินสมทบที่ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบ เพื่อการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพนะครับกรณีที่มีการจ่ายเงินสมทบตั้งแต่12เดือนขึ้นไปให้จ่ายเงินบำเหน็จ ชราภาพนะครับมีจำนวนเท่ากับจำนวนเงินสมทบที่ผู้ประกันตนและนายจ้างจ่ายเงินสมทบเพื่อการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพพร้อมผลประโยชน์ตอบแทนนะครับตามที่กำหนดไว้ กรณีผู้รับเงินนะบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายภายใน60เดือนนับตั้งแต่มีสิทธิ์ได้รับบำนาญชราภาพให้จ่ายเงินบำเหน็จ ชราภาพจำนวน10เท่าของเงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่ได้รับคราวสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตายนะครับ ก็คือในกรณีที่ คนที่ได้รับเงินน่ะบำนาญน่ะนะครับ เกิดตายนะภายใน60เดือนคือ ยังไม่ครบเลยที่ได้รับเงินบำนาญมาแต่ละเดือนแต่ละเดือนมันยังไม่ครบเลยนะครับแต่เกิดเสียชีวิตก่อนนะ ก็ได้รับสิทธิ์ไปเลยนะครับ จำนวน10เท่าของเงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่ได้รับคราวสุดท้ายนะครับได้รับคราวสุดท้ายเท่าไหร่ก็10เท่าของคราวสุดท้าย นะครับ หลักฐานที่ต้องใช้เพื่อขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพนะครับมีแบบคำขอประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพสปส 2-01 กรณีผู้ประกันตนถึงแก่ความตายก็สำเนามรณบัตรและสำเนาทะเบียนบ้านผู้ตายสำเนาบัตรประชาชน นะครับสำเนาทะเบียนบ้านของผู้มีสิทธิ์รับเงินบำเหน็จชราภาพสำเนา ทะเบียนสมรสผู้ประกันตนและของบิดามารดานะครับ ถ้ามีนะสำเนาสูติบัตรของบุตรหรือสำเนาทะเบียนบ้านของบุตรนะครับกรณีที่ไม่มีสูติบัตรหนังสือระบบให้เป็นผู้ประกัน ผู้มีสิทธิ์รับเงินบำเหน็จชราภาพถ้ามี นะครับแล้วก็สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารออมทรัพย์นะครับซึ่งมีเลขและที่อยู่ ของผู้ขอนะครับก็ผ่านถ้า มีผ่านบัญชีได้ดังนี้นะครับ แคปไว้เลย หลักเกณฑ์จะทำให้ท่านมีสิทธิ์ นะครับคือผู้ประกันตนนะทายาทผู้มีสิทธิ์ต้องกรอกแบบสปส 2-01 พร้อมลงลายมือชื่อและนำมายื่นสำนักงานประกันสังคมนะครับ ยกเว้นสำนักงานใหญ่ บริเวณกระทรวงสาธารณสุขนะครับ หรือยื่นขอทางไปรษณีย์ก็ได้นะเจ้าหน้าที่จะตรวจหลักฐานและพิจารณานะครับสำนักงานประกันสังคมมีหนังสือแจ้งผลการพิจารณา พิจารณาสั่งจ่ายอาจจะสั่งจ่ายเป็นเช็คเงินสดหรือโอนนะครับเข้าบัญชีตามบัญชีของผู้ขอรับประโยชน์นะครับทดแทน หมายเหตุนะเงินบำนาญชราภาพจ่ายเป็นรายเดือนเงินบำเหน็จชราภาพจ่ายครั้งเดียวนะครับ คุ้มไม่คุ้มไม่รู้นะครับแต่ก็ได้รับสิทธิ์ในกรณีชราภาพแล้วนะส่งเงินมาขนาดนี้นะครับ ประโยชน์ทดแทนกรณีบำเหน็จชราภาพสำหรับผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบกรณีชราภาพไม่ถึง180 เดือนนะครับ กรณีจ่ายเงินสมทบกรณีชราภาพไม่ถึง12 เดือนจะรับเงินบำเหน็จชราภาพมีจำนวนเท่ากับเงินสมทบที่ผู้ประกันตน จ่ายสมทบไว้นะครับเอาละเรามาดูหลักเกณฑ์ที่มีสิทธิ์ยกตัวอย่างนะครับประกันตนอายุ55 ปีและสิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างขนาดส่งเงินสมทบได้10 เดือนนะครับก็จะได้รับสิทธิ์ของบำเหน็จชราภาพจะได้รับ นะครับเป็นเงิน300นะครับคูณ10 เดือนนะเท่ากับ300 บาทกรณีที่จ่ายเงินสมทบ กรณีชราภาพตั้งแต่12 เดือนขึ้นไปจะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพมีจำนวนเท่ากับจำนวนสมทบที่ผู้ประกันตนนายจ้างนำส่งผลประโยชน์ ต่างตอบแทนตามสำนักงานประกันสังคม ที่กำหนดเอาไว้ ตัวอย่างผู้ประกันตนนะครับ ตัวอย่างที่2ผู้ประกันตนอายุ55ปีนะครับสิ้นสุดสภาพการเป็นลูกจ้างวันที่28พฤศจิกายน2547นะครับยื่นคำขอรับ ประโยชน์ทดแทนในวันที่10ธันวาคม2547เจ้าที่วินิจฉัยในวันเดียวกันนะครับโดยมีรายละเอียดการนำส่ง เงินสมทบกรณีชราภาพของผู้ประกันตนดังนี้นะครับ เรามาดูกันนะสมมุตินะถ้าเริ่มมีการเริ่มทำงานปี 42 มีการยื่นส่ง ทางประกันสังคมนะครับในส่วนนายจ้าง850ผู้ประกันตน850รวมกัน 1,700 นะครับในปี 42 43 นะครับ มีการส่งรวมกันทั้งนายจ้างและผู้ประกันตน 3,100 นะครับ44 4,600 45 นะครับ 6,400 46 8,200 และ 47 นะครับมีการส่งไปรวม 5,600 นะครับ นะซึ่งรวมกันเงินสมทบทั้งหมด 3,600 บาทนะครับ วิธีการคิดคำนวณผลประโยชน์นะครับเรามาดูกันที่ตารางนี้นะครับก็ ผลประโยชน์นะครับ1ก็เอาปีแรกนะครับ 1,700 คูณ 2.4% นะครับเท่ากับผลประโยชน์ 40.80 นะครับ ปีที่2 4ปี 43 นะครับเงินสมทบ 3,100 นะครับก็ต้องเอา เงินสมทบปีแรก นะครับปี 42 นะมาบวกกันนะ 1,700 บวกกับ 3,100 เท่ากับ 4,800 มาคูณ 3.7 นะครับ อัตราการสมทบอัตราการคิดก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็มา ปีที่3นะครับ ปี 44 นะ 4,600 เอา 4,800 นะครับ มาบวกกับ 4,600 นะครับเท่ากับ 9,400 คูณ 4.2% นะครับเท่ากับ 394.80 นะครับ ปี 45 นะครับ เงินสมทบ 6,400 นะครับเอามาบวกกันปุ๊บคูณ 4.3% นะครับ 679.40 นะครับ แล้วก็ ปี 46 นะครับ 8,200 นะครับก็เอามาคิด นะคูณ 6.5% นะครับ 1,560 นะครับแล้วก็ปีสุดท้ายนะครับ คูณ 2% นะครับแล้วก็คูณ 11 หาร 12 นะครับหมายเหตุ 11 หาร 12 หมายถึงผู้ประกันตนนำเงินสมทบมาแค่ 11 เดือนภายใน 1 ปีเงินบำเหน็จชราภาพและผลประโยชน์ตอบแทนผู้ประกันตนจะได้รับคือ นะครับ 29,600 นะครับบวกกับ 3,395.27 คือเอาตัวเนี้ยเอาผลรวมจากผลประโยชน์ต่างตอบแทนเนี่ยนะครับ ก็เท่ากับ ได้ 32,995.27 บาทนะครับ นะนี่คืออัตราการ คิดนะครับผล ประโยชน์นะครับผู้ประกันตน ผู้ประกันตนนะครับจ่ายเงินสมทบกรณีชราภาพมาแล้วไม่น้อยกว่า180 เดือนนะครับ ครบอายุ 55 ปีและความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงในการรับ เงินบำนาญชราภาพในอัตรา20%ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับวิธีการ เอาละวิธีการ มาคูณกันนะครับ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะ20 คูณ 13.000 นะครับเท่ากับ 2,600 นะผู้ประกันตนได้รับเงินชราภาพเดือนละ 2,600 ไปตลอดชีวิตนี่คืออัตรา การรับเงินนะครับ คูณโทษทีคูณ 13,000 โทษทีอันนี้น่าจะ 13,000 สมมุตินะ เพราะว่ามันจะ ของค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายนะครับ60เดือนสุดท้ายค่าจ้างเฉลี่ยเท่าไหร่ นะครับก็เอา20ไปคูณนะ หารด้วย100นะ 2,600 นะครับการหาค่าเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายคือนำค่าจ้าง60เดือนสุดท้ายทั้งหมดมารวมกันแล้วหารด้วย60นะครับของค่าจ้างเฉลี่ยนะ ผลรวมของค่าจ้าง60เดือนสุดท้ายจำนวนเดือน60เดือนนะครับกรณีจ่ายเงินสมทบเกิน180เดือนนะครับ ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นในอัตราร้อยละ 1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก12เดือนสำหรับระยะเวลาจ่ายเงินสมทบเกิน180เดือนนั่นเองนะครับเช่นจ่ายเงินสมทบมาได้193เดือนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพในอัตรา 21.5% ของอัตราค่าจ้าง60เดือนสุดท้ายเป็นต้นนะนี่คือตัวอย่าง ไม่เป็นไรวิธีคิดอะไรเนี่ยถ้าคิดไม่เป็นเนี่ย เดี๋ยวถ้าเราได้อัตรา ตัวเงินบำนาญชราภาพจริงๆเนี่ยนะครับไปสอบถามรายละเอียด แบบโดยละเอียดเลยได้ที่สำนักงานประกันสังคมนะครับ เรามาดูตัวอย่างของผู้ประกันตนทำงานได้รับเงินค่าจ้างนะครับเดือนละ 15,000 บาทมาตลอดนะและส่งเงินสมทบมาแล้ว 20 ปี อายุครบ 55 ปีบริบูรณ์และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงจะได้รับเงินบำนาญชราภาพเดือนละเท่าไหร่และหากเสียชีวิตภายใน 5 ปีจะได้เงินหรือไม่อย่างไรเรามาดูกันที่โจทย์ตัวอย่างนี้นะครับผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญนะ15 ปีแรกนะครับมาดู 15 ปีแรกในอัตราเงินบำนาญ 20% 5 ปีหลังได้อัตราเงินบำนาญ 1.5% นะครับปรับเพิ่มคูณ 5% นะเท่ากับ 7.5% นะครับรวมอัตราเงินบำนาญ 20% นะครับผู้ประกันตนจะรับเงินบำนาญต่อเดือนนะครับ เท่ากับ 27.5% ของ 15,000 นะเท่ากับ 4,125 บาท ต่อเดือนตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ นะกรณีผู้ประกันตนนะครับเสียชีวิตภายใน 5 ปีทายาทผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินบำนาญชราภาพจำนวน 10 เท่าของเงินบำนาญรายเดือนนะครับนั่นก็คือ 41,250 บาทเป็นอันจบสิ้นกัน ดังนั้นจะเห็นว่าการจ่ายเงินสมทบรายเดือนกับกองทุนประกันสังคมนั้นมิได้สูญเปล่าเพราะนอกจากจะได้รับสิทธิประโยชน์ระหว่างการทำงานมากมายแล้วเมื่อถึงวัยเกษียณก็ยังคงอุ่นใจนะครับมีเงินชราภาพไว้เป็นหลักประกันชิ้นหนึ่งนะครับ แม้จะไม่ได้เยอะมากนะแต่ก็ช่วยประทังนะครับในช่วงชีวิต ยามเกษียณนะครับไม้ใกล้ฝั่งอย่างเงี้ย นะครับหากมีข้อมูลอันใดนะครับที่ต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมสามารถเข้าไปติดต่อสอบถามที่สำนักงานประกันสังคมนะครับสำนักงานประกันสังคม เลขที่ 88/28 หมู่ 4 ถนนติวานนท์ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี 11000 นะครับ หรือโทรสอบถาม ที่ 1506 นะครับ หรือเว็บไซต์ sso.go.th นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ ในคลิปต่อๆไปก็จะมีการนำเรื่องราวของประกันสังคมมาพูดคุยกันนะครับจะได้เรียนรู้กันไปว่าประกันสังคมมีการอย่างไรบ้างและเป็นแบบไหนบ้างนะครับในสิทธิต่างๆที่ประกันสังคมให้เรานะครับเป็นสิทธิถือว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนที่ทำงานนะครับมีเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับประกันสังคมก็ เรียกว่า เราไม่ได้จ่ายแล้วทิ้งไปอย่างเดียวนะมีสิทธิ์อะไรต่างๆมากมายนะครับในหลายกรณีเพราะนั้นหลายคนที่ยังมองว่าประกันสังคมเนี่ย ไม่หักได้ไหมคืออยากได้เต็มจำนวนไม่อยากให้หักเนี่ยก็ลองคิดสมัยนะครับว่า มันเป็นหลักประกันอย่างหนึ่ง ในกรณีเราทุพพลภาพกรณีเราว่างงานกรณีเรา แก่ชรานะครับอยู่ในช่วงวัยที่ไม่อาจที่จะทำงานได้นะครับหรือทำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพมันคงเป็นช่วงที่เราต้องเกษียณแล้วก็ละทิ้งหลายๆอย่างเพื่อมากลับมาดูแลตัวของเราเองนะครับในยามแก่ชราแล้วล่ะเพราะนั้นในช่วงเวลานั้นถ้ามีหลักประกันอะไรหนึ่งหลักประกันนอกจากพวก ประกันชีวิตต่างๆนะครับที่เราอาจจะเคยทำไว้ประกันสังคมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่ทุกคนพึงมีนะครับ นะฝากไว้กันด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ถ้ามีอะไรดีคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย